อันนี้ยายอะไรนะ
ยายสมใจ
ยายสมใจเนาะตอนนี้กำลัง
ปั้นหม้อ
ปั้นหม้อ
จะทำไอ้หม้อเตา
โอ้หม้อเตาบ่
หม้อหมูจุ่ม
โอ้หม้อหมูจุ่ม
จ้านู่นๆไปถ่ายอันซุกแล้วก็ได้อยู่ข้างใน
โอ้โอ้อยู่ข้างนอกนี่อยู่ข้างในนี่ อันนี้ยายตีอะไร
ตีหม้อ
หม้อดินทำ
หม้อหุง
หม้อหุงเนาะโอ้หม้อหุงยายชื่ออะไรนะยาย
ยายน้อย
ยายน้อยเนาะอ่ะมองหน้าหน่อยจะตีมือเจ้าของนะ อันนี้ยายจวน
อะไร
เออ วันๆไม่ต้องทำอะไรฮะตีหม้ออย่างเดียว
ตีหม้ออย่างเดียว
เออเนาะ <laughs> โอ้ยกว่าจะได้เนาะ
หมดวันน่ะยังค่ำต้น5-6 โมงเท่าไหร่ยังจะได้เข้าบ้าน
ถูก5-6 โมง ทำไปเรื่อยๆเนาะ
ทำตั้งแต่ตี 4
ชุมชนปั้นหม้อบ้านหม้ออำเภอ เมืองมหาสารคาม บ้านขวาวะ เออ
เทวา
บ้านเขวาเนาะ นี่หม้อจุ่มนี่ปะ
เอาไปโฆษณาให้น้ำเด้อเขาจะมาสั่งเอาไปขาย
เออหม้อจุ่ม เป็นชุดเท่าไหร่เนี่ย
ชุดละ80 บาท
80 บาท
จ้า ขายส่ง80
แล้วส่ง80แล้วกี่วันถึงจะได้เนี่ย
10 45 วันครึ่งเดือนนั่นน่ะ
โอ้ถึงจะได้อันหนึ่ง
จ้า
80 บาท เอาให้หน่อยสักชุดหนึ่งเอาตัวไหนที่มันสวยๆแบบไหนที่มันดีหรือไม่ดียังไง
โอ้ยมันทุก
ดีหมด
ทุกอยู่เขาสุกเขาไก่
โอ้ โอ้มีถุงให้ด้วย
มันมีอยู่แหละ
อืม
ถุงใหญ่ๆนะเอาไว้
แล้วเอาถ่านอะไร
ทานหนึ่งเขาเฮานี่แหละทานไม่ดิบนี่แหละ
ถ่านไม้ดิบเราเลยเนาะ
ไม่เฮาเผานี่แหละ
จ้ะจ้ะ นี่บละเออ
เอาแบ่งกัน
เอานั่นแหละ
เอาเงินเจ้าของ
อันนี้เขาเรียกว่าหม้อ
หมูจุ่ม
หมูจุ่มเนาะ ปกติเขาเอาไปขายชุดเท่าไหร่
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าขายส่งเขานี่80
บอก โอ้มาถึงที่นี่80เลย
จ้า
ต้องมีจำนวนหน่อยเนาะ
จ้า นี่เขาก็สั่งนั่นแหละหังว่าท่านได้มาเอา
โอ้ โอ้เอา แถมฝาให้อีก โอ้80 บาทเกินคุ้มเลยฮะ
นี่ค่ะ
เออเอาไป100เลยเอา
โอ้ยขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะ
<laughs> เอา 100 100เอา กว่าจะเนาะ
จ้า
กว่าจะได้แต่ละอันเนาะพวกเจ้าเนาะโอ้ย
เอากาแฟอีก200
เดี๋ยว
เอาแต่เงินเหรียญนี่นี่
อ้าว
ของใคร
ของไอ้หน่อย
ถือให้หน่อย
หน่อยมาขายนมมันเดี๋ยวกาแฟ
เอา เอง ถ่ายถือให้หน่อย
โอ้ยทำบ่เป็นเด้อ
ถือใช้นั่นแหละ
โอ้
เออเอานี่เอา
ยายแต๋วคืองามแบบว่าตอนนี้
อันนี้ยายอะไรนะ
ยายแต๋ว
ยายแต๋วเนาะ
จ้า
เอานี่ หม้อหมูจุ่ม
หม้อหมูเอาหัน
ฮะ8,000 บาทครับ ชุดหนึ่ง <laughs> 80 บาท โอ้โห ถูกมากเลยเนาะ
เอานี่ เดี๋ยวเขาจะอีกห่อนึง
อ้าวเออเออไปไปเดี๋ยวไปที่นน
มา
ขอบคุณครับไปปั้นต่อ เดี๋ยวหม้อแห้งหมด
เดี๋ยว
15 บาท
วันนี้ฉันไม่ได้ทำแล้ว